สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องมาหาอยู่หากินหนองเก่าพี่น้องนี่ น้ำแห้งแล้วพี่น้อง พากันมาลากปลาซิว ทอดแหก่อนครับนี่ ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ปลามันบ่ค่อยมี
น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะ
ตามบ่ทันแล้ว เดี๋ยวเขาก็มา ป๊าด เบิ่งมันโดด
เสียงนายยังโห
พุ้นน่ะ
ป๊าด บ่เก็บ บ่เก็บ บ่เก็บ
เดี๋ยว
นักเผาอ่ะ
นักเผา
ต้องด้วย
อุ้ย ที่ไหนปลา อ๋อ มันอยู่ใต้น้ำ
มันอยู่ใต้เทา
มันอยู่ในเทาพี่น้อง มันคือเต้นดีแท้มื้อนี้ ทอดแหพวกอุปกรณ์ ได้ปลาตอง ได้กบ ผมเอาปลาซิวต่อ เพราะว่าน้ำมันขุ่น มันจะลากง่ายพี่น้อง
โอ้ คนเก็บปลา คนเก็บปลา คนเก็บปลา
ปลาตองหลายรอบนี้เนาะ
อยู่ในพีเด้อ พี
ดิ
พี มันอยู่ในเทาพี
ปลาตอง ปลาตอง ปลาตองหลาย ตะพอแหละ ปลาตองเลี้ยงตัวนี้
โยนลงมันน้อยกะ
นี่นะ
มันลงไปเลยบ่
เอาใส่หั่นนะ ไว้ใส่ลาบนะ ผู้ใดอยากลาบฮะ
ตัวงามขนาด แล้วก็เลือกเลย
ป๊าด ซิวงามคัก
งามคัก งามคัก
เอาไปใส่ถุงให้ไว้ลูกปลา
ไม่ต้องเก็บนะ นั่น
นี่ดิ มันยังขึ้นอยู่ ปุ๊บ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  เต็มเลย
เว้ย
เก็บ เก็บ เก็บก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง บาทที่สอง ปลาซิว เงียบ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 อยู่ นี่ลอยข้างหน้า เงียบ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 อยู่
ตีนะ มาให้เขา ให้เขาเลี้ยงเขานี่นะ เอาเลย ไป
อ๋อ เบิ่งมันโดดหั่น มันโดดหั่น
อ๋อ หนักแท้บาดนี้ ห้องอยู่ หาอยู่หั่นแหละ โชคบ่
ไล่ไล่ ฮึบ ป้าโธ่ เป็นตาเฒ่าหลายแท้ดอกนี่
มัก
ดิ ล้างก่อน ล้างก่อน เอาเท้าขึ้นบ่ มันก็ทอดแหคือเอาขึ้นไปหลายแล้วนะ
ขึ้นบ่อยาก
ขึ้นไปเบิ่งข้างบนพี่น้อง ปาด ดอกนี้พี่น้อง ดูดิ บาดแรก
บาดแรกบักหลายนึงเด้อ
หลายหลาย มาสองนี่ก็หลาย มันอยู่ในข้างในฮะ
อยู่ในเถ้านี่
อยู่ในเถ้า ปีนี้เถ้าหลายหลาย
ส่อนยามใด
ส่อนยามใดก็บ่เบิดเถ้านี่ ต้องแต่ง ต้องแต่งอยู่ สุดยอดเลย
คันนะคัน เอามาเร็วคัน
ตัวงามๆ พี่น้อง หมก แกงส้มอะ
คั่วพริก
คั่วพริก
ปลาจ่อม
ผัดกะเพรา
คน <laughs> เลย กะเพราปลาซิว กะเพราปลาซิว มิติใหม่แห่งเมนูอาหารอีกแล้วเด้อ
ขอจักมื้อเลยนะ
ขอจักมื้อนะบ่
อยากลอง จัดบ่ อยากลองนี่ได้เนาะ
สิเฮ็ดให้กิน
สิเฮ็ดให้กิน กินบ่
จักมื้อเลยนะ
พากันหาก่อนเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวไปซ่อนอีกครับ ขึ้นไส ไล่ปลาให้ ไล่ปลานำพี่น้อง โอ้ บาดนี้ บาดนี้งามอยู่ บาดงามอยู่
โคตรแท้
เถ้านี่บ่หมดจักเทื่อ
นัก
หนักเถ้า อึ๊บ
ยังมีอยู่เถ้า
ถอย ถอย ลากไปดิมุม
มุมนั้นน่ะยังบ่ทันเข้าจักเทื่อเนาะ
เอามาพี่วุฒิ เอามากอง
นี่ งามอยู่ดอกนี่ พุ่นน่ะ
ครับผม
นี่ดิ
บ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่ดิ
เก็บต่อ เก็บต่อ ลากเหรอว่ามันไปทางไหนอยู่ เข้าแคมเลยจาน
ดึงตึงๆเลย
แคมพูดเลยโต คิดที่ดีด้วยเนาะ อ๋อไปเลยแม่มันอยู่แคมไง
เออไล่ไปไล่ไป นี่นี่ โอ้แค่มันโดดข้ามข้างวุฒให้นะ มันอย่างตาม <laughs>
อ๋อแคมเต็มเลย
นอนกันไล่พี่น้อง
เจ้าเหลือตรงกลางไว้อีกอย่าง
จังหน่อยน้ำสิแห้งแล้วนี่มันสินอกน้ำตาย ทุกปีถ้าน้ำแห้งเลยมื้อใดอากาศร้อนๆค่ะ ขาวเต็มเลยมันนอกน้ำตาย
พวกมันออกพุ่นน่ะ ไหนวะ
ทันบ่ทันบ่
พี่มันอยู่ข้างหลังพี่
ป๊า ดแดมเห็นแตะไกล
พี่มันอยู่ข้างหลังพี่
ขาวจักภาคอยู่
ทันเท้าถูกบ่
ครับผมได้แล้ว
โอ้บุดเว้ยเท่านี้
บ่เบิดเนาะ ลากแนวใดก็มีคือเก่าเท่านี่ <laughs>
สวิงมาซ่อนแม่
คันเขียวปลากันเลย
งามอยู่
นี่ แต่กูรอบเท่านี่
นี่
โอ้โห
ทันอยู่ทันอยู่ ป้าให้ไหลดิพี่น้องผู้ ยุบยับยุบยับอยู่ในน้ำผู้ แต่ปัญหามันฮะ โบมันไวโพด มันฉลาดบ่ทันมันผู้ แย่งขาวก็แล้วแย่งเขียวก็แล้ว
จบด็อกเตอร์
ลากอยู่เลยมันยังลากแล้ว
<laughs>
แต่ก็บ่ผิดหวังลากยังไงได้กินคือเก่า
ได้คือเก่าผู้ ขาวจักภาคอยู่
เอาให้มันหมดนะ
เดี๋ยวน้ำแห้งมันปะมันได้เนาะ
น้ำแห้ง
น้ำแห้งแล้วมันก็สิตาย
เหลือ
ตายเด็ด
ตายแดดตายนอกน้ำ
เพียงหัวเข่านี่
ตรงน้ำงามสิว
เมนูอย่างพี่น้อง เสนอมาดูบ่เอาเด้อผัดกะเพราปลาซิวค่ะ
เอาไปกระเป๋าไปสิ
ก้อยก็ได้ลาบก็ได้ผัดกะเพราบ่เอาเด้อ
ลองเบิ้ง
เนาะ ตำเครื่องปรุงเครื่องเรียบร้อยเลยพึกปลาซิวลงเนาะ
จึงเบิ้ง
กะเพราตามมันนี่
จึงหน่อยมันแซ่บไปแล้วขึ้นอาหารภัตตาคารอีกแล้ว
<laughs>
งานว่าไหม
แซ่บแล้วปลาซิว
รับเดอะเบอร์
รับ
เมนูใหม่อีกแหละ แต่กระแซบบ่ลองเบิ่ง
โอ้ตะเกียงพี่ไอ้เกียงพริกเกียงสมของเขายังเกียงได้เนาะ ผัดมาพักกับเพรามันต้องผัดได้
<laughs> เนาะน้องเน็ตทอดให้มันกรอบๆก่อน
สั่งร้าน
ด้วยการ ราดพริก
มาละที่
ราดพริกปลาซิว
แต่ที่แน่ค่ะปลาซิวนี่ค่ะ มัน เป็นปลาเล็กปลาน้อยพี่น้องกินบำรุงกระดูกแคลเซียม กินทั้งโต
ต้องแดงต้องแดง
อยู่ในเตา
อีกจักบาทบอกหรือพอละ
ได้เบิด
อีกจักบาทเนาะ เท่าของที่แน่ๆมีทุกรอบพี่น้อง รอบใดก็ได้
โอ้
มันหักเป็นน้ำบ่แม่นน้ำไหลจนเป็นน้ำขังก็เลยบ่กินจ้ะแต่ถ้าเป็นน้ำไหลหันกินอยู่เท่าฮะ พี่น้องเดี๋ยวมารุ่นบาทต่อไปปุ๊
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นบ่มีติ
ถ้าพี่น้องแนมเห็น
เพื่อน
ยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับแต่ซิว
เห็นไหม
ตาสะออน มาพี่น้อง เริ่มกันต่อ 2-3 บาทแล้วเอาเท่าขึ้น เอาจริงแล้วแม่นบอกบันนี้ บ่มีเท่าแล้วเนาะ มีเท่าหรือสาหร่ายเขียวๆมาดิมันเกาะตรงแง่งเฮาพี่น้องมันนัก มันลากบ่ไป มันก็เลยเอ็นให้บ่ทันปลาจ้ะมีส่วน มาไล่กันมาเรื่อยๆ สุดคลองเลยปะ
ไปพูดมันแล้ว
มาพี่น้องไปเบิ่งกันเราติ๊กสิไปรัดข้างหน้าไปถ่ายพี่น้องเบิ่งปลาซิวของหัวซ่องๆ มากันแล้วมากันแล้ว ลากรอบนี้สุดคลองเลย บาทเดียวพอเลยบัดนี้ โอเคซิว
ไปแล้วมึงผมลงมาผม หลุม
<laughs>
โอ้ยมันขึ้นอยู่นี่เต็มเลยโอ้ย
เต็มตากล้องเลย
เต็มเลย
ไล่มาไล่มา ไล่มา ปาด โอ้ยเปียกเปียก
พอแล้ววะ
มาดอกนี่
ดงดงเลย
เต้นดงเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ปาด
ไป
ล่างมันบ่นี่ต้องล่างแน่นอน
ล้างเลย
ไปพี่น้องไปเบิ่งกันรู้เรื่อง
พ่อที่เต้นเลยอยู่นี่
เห็นไหม
ป้าดผุนเอาตามเนาะ
เต็มเลยเมื่อกี้
ตื่นมาเขียงไม่ได้รับเชิญน่ะ
มันบ่แม่นกบติ
บ่แม่น
<laughs> ขอเลขหน่อยดู
ตัวน้อยโอ้ยพี่น้อง
ไทยเทวี
เขาเนี่ยเพียงเขา
พี่น้อง
อยู่ในนี่แหละหลาย
ตอนซอน ซิวสดๆ
ก้อยสดๆตรงนี้เนาะ เต้นดุงดิ่งดุงดิ่ง
หั่นหมดแดงเลยเนาะ
บ่กล้ากินบ่เคยกิน ปลาจ้ะ จะเป็นปลาเลยได้นี่เล่นน้ำดุ
โหดได้เท่านี่จ้ะนี่บอกแค่นี้ตัวนี้นี่
เล่นน้ำอยู่เลย
คือบ่เบิดจักเทื่อนี่เบิดไปนี่คิดว่า
โอ้
ยังมัน ยังหลายอยู่
บ่ได้ก็ว่าสิเบิด
มันรี่อยู่ในเท่านี่
เนาะมาได้ก็ว่าสิเบิดซิวก็ได้
ในน้ำก็ได้
โอ้ยพี่น้อง ได้ปักหลายเลยเครื่องคุเลยนี่ เครื่องคุเครื่องถังเลยนี่ แต่ว่าหักซิวหารู้สึกว่ามันตัวใหญ่ขึ้นเลยเนาะ
งาม
ตัวบักใหญ่บักใหญ่อีดีเด้
ย่านแต่ถ้าฝนบ่ตกนี่แหละ
นอกน้ำ
แดดร้อนๆมันจะขึ้นมานอกน้ำเลย
นอกน้ำประจำ
เอาเขียวๆดูในเทาค่ะ เอเล่อยู่บ่
มันดิ
ขาวจั๊วะ
จั๊วะ
ดูดิ
อยู่ในเท้านี่แหละเบียว
ที่ขี้เบิ่งในนี่เลยเนาะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันใช้เวลาเติบจ้ะในการหาปลาที่มันลี่อยู่ในเทา
เทาหรือสลาย
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะได้หน่อยได้หลายสำใดจ้ะพอและคนลากหรือ บอกว่าขาเริ่มอ่อนแล้วพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง งาน เอาลงไปล้างก่อนตรงนั้น โอ้ย
มาพี่น้องมาเอาไปมก
น้ำข้างใน ทั้งหลายเดี๋ยวจะปันกันก่อนพี่น้องแบ่งกันกิน
ชีวิตเมนูอย่างกะ ก็ตามเตเนาะ
<laughs> ได้หลายคักหลายขนาดปลาหันเต็มอยู่เลยยุบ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 อยู่เต็มหนองเลยพี่น้องพี่น้อง ปลาถั่วหัวมันลอย
หลายอีหลี
ซอนครับ ได้ของอยากของกินแล้ว เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า